ภาพยนตร์ พนอสอง ลองของขั้นสุดต้องปลุกปีศาจ ไฟว์สตาร์ โปรดักชั่น ตอกย้ำความเสียวสยองไม่มีที่สิ้นสุด การันตีไสยศาสตร์ของแท้ ไฟว์สตาร์ โปรดักชั่น เปิดตัวจัดใหญ่จัดเต็มกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์ไสยศาสตร์เสียว สยองของแท้ความสำเร็จจักรวาล ลองของ สู่ตำนานความสยองของ ครูพนอ จะกลับมาเสียวสยองอีกครั้งใน พนอสอง โดยภาพยนตร์จะบอกเล่าเรื่องราวหลังจากที่ พนอได้คืนพลังเทพสามตาชีวิตของพนอก็เหมือนถูกรีเซ็ตเริ่มความทรงจำใหม่กับการเรียนในรั้ววิทยาลัยครูอย่างที่เธอใฝ่ฝันโดยมีเปียกคอยเฝ้ามองและช่วยเหลือเธออยู่ห่างๆอยากให้ทุกคนจงจำไว้ว่า อย่าปลุกพลังเทพสามตาให้ตื่นขึ้นมา เพราะพนอจะไม่ใช่พนอที่คุณรู้จักอีกต่อไป ทุกเสียงทุกกระแสทุกสายตาได้ร่วมพิสูจน์กับปรากฏการณ์ความคลั่งของพนอเตรียมสัมผัสประสบการณ์ความสยองที่ยิ่งกว่า การลองดีที่จะทำให้คุณต้องปิดตามากกว่าครั้งไหนไหนสู่การเดินทางเหมือนอยู่ในนรกที่พร้อมสร้างความเสียวสยองครั้งใหม่ไปกับเธอวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศโดยภายในงานวันนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้บริหาร บริษัทไฟว์สตาร์ โปรดักชั่นจำกัดโดยคุณอภิรดีเอี่ยมพึ่งพร กรรมการผู้จัดการ คุณเกียรติกมลเอี่ยมพึ่งพร รองกรรมการผู้จัดการ คุณทิพวรินทร์นินดำ ผู้อำนวยการฝ่ายลิขสิทธิ์และจัดจำหน่าย ดอกเตอร์ วุฒิรวีจารุวัฒนะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายธุรกิจโรงภาพยนตร์ บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน พร้อมด้วยทีมนักแสดงมากความสามารถอย่าง เฌอปรางเฌอปรางอารีกุล แจ็คกี้จักรินกังวานเกียรติชัย พิมมาพิมมาดาใจศักดิ์เสริน ชินชินวุฒิอินทรคูสิน ดีน่าสุริวัฒน์สาวิวัฒน์วานิช มาร์คศิวัฒน์จำลองกุล เอิร์ธกัดมนนัทนามวิโรธ เอมเมพรณภาจึงตรงศักดิ์ ปิ๊งกันตพัฒน์เกษมสารณอยุธยา สารตาดรันภพริ้วเลิศสิริกุล ลูกว่าพิจิกาจิตตปุตตะ มัดกฤษยศเลิศประภัย อิมเมจสุธิตาชนะชัยสุวรรณ นัทณชพลรัตน
ไปมูมาเต็ม
เปิดมา
คำชะโนดเลยค่ะ
ที่เลยที่คำชะโนด
เอาเลิกเอาชัยต้นปี
โอ้ ทาง Five Star ชวนไป หนูก็แบบเออไหนๆก็อยู่ก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ได้ได้ข่าวว่าแบบ เข้าถึง
เขาถึง
ขอขอเยอะใช่หรอ
เขาคนเยอะเชียวล่ะ ตอนที่บอกมาแก้บนหนูแบบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองหนูแบบ
เฮ้ย
อ่า
อ่าแสดงว่าครั้งนี้มันคือการไปบนโดยเฉพาะเลยตั้งใจแบบ
เยอะมาก ใช่ตั้งใจเลย
เออแสดงว่าเรามีธงในใจไปไหมว่ากี่ร้อยกี่พันล้านกับการบนครั้งนี้
ขอให้ได้ตามที่เขาขอค่ะ
เออ
เออหนูว่าขอให้ได้ตามที่เขา
เออ
มี commitment อื่นไหมสำหรับเฌอปราง
ขอ commitment อื่นสำหรับเธอไม่มีค่ะ
เออ
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นคนดูรัก คนดูหลง คนดูชอบ คนดูไปดูกันเยอะๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาสนุกกับภาพยนตร์เรื่อง
เออ สื่อสาร
อย่างนี้ถ้ามันทะลุเป้าเราจะไปรำไหมคะ
นี้กัน
เออ
หนูต้องรำเหรอพี่
เอ้าก็
เออ
สักหนึ่งไงสักหนึ่ง
เราไปบนถวายความรำขออะไรไว้
เออ
อ่าขอคิดดูก่อนได้ไหม เอาถ้ามันหมื่นล้านเราอาจจะรำได้
โอ้
เออ
เอา
แสดงว่าถ้าหมื่นล้านปุ๊บนี่ได้เห็นเฌอปรางนุ่งชุดไทยได้ไหม
อะยอมอะถ้าหมื่นล้านหนูยอมรำเลยอะ
ไหนลองซ้อมๆรำให้ดูหน่อย
เป็น
โอ้ยรำนะก็นิดหน่อย
อ่าได้มา
อยากแล้วก็ไปขายต่างประเทศเผื่อมีถึงยอดถึง
ใช่ไง
โอ้ยเราก็อยากนะถ้าถึงอ่ะ
เออ เป็นไงบ้างกับการเดินทางของพนออยู่ๆเฮ้ย
ดีใจมากค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าภาคแรกยังมีเรื่องราวให้เล่าต่ออยู่ แล้วก็ดีใจมากๆที่พี่ตั้มยังไว้วางใจให้กลับมาอยู่ตรงนี้นะคะ
กดดันไหม
กดดันค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่แบบภาคหนึ่งทำไว้ดีแบบมากๆเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็อยากทำให้เป็นที่ตามที่เขาต้องการอยากเล่าเรื่องของพนอให้มากที่สุด แล้วก็เชอรู้สึกว่าเรื่องราวของเขามีความน่าสนใจ และอยากให้คนเข้าใจตัวครูพนอมากๆว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นคนแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดคือรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าการเล่นของมันไม่ใช่สิ่งที่ดี แม้ว่าคนที่เขาพยายามจะคืนทุกอย่างพยายามจะแบบลบความทรงจำคืนพลังไม่เอาแล้วก็ได้ฉันตายแล้วก็ได้เขาก็หลุดไม่พ้นกรรมของเขาที่ต้องทำเพราะว่าถ้าเล่นของแล้วมันจะติดตัวเองไปจนวันตายนะเจ๊เด็กๆ
มันขั้นสุดของการเป็นนักแสดงเราอย่างเพราะว่าเรื่องนี้เนาะนักตัวแสดงมันก็แบบยากๆมากๆเนาะ
เรียกว่าหนูสนุกไม่รู้ว่าขั้นสุดไหมแต่ว่าก็สุดเท่าที่เคยแสดงมานะตอนนี้คิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีอีกก็ได้ หรือว่ามีหลากหลายมากขึ้นแต่เชอรู้สึกว่าแค่ได้เป็นพนอก็ enjoy มากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบได้ได้ ได้ประสบการณ์ที่แบบไม่คิดว่าตัวเองจะมีหลากหลายมากๆเลย
อ่า
เอาเชอล่าสุดมันมีพรบเกี่ยวกับการคุกคามเรื่องกับการคุกคามทางเพศเราอยากจะ
เออทางออนไลน์พี่เชอร์ทีเนี้ยเรา
เออ
ค่ะ
ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเกิดมาจากไอดอลเนาะเคยแบบมันก็จะมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยสมัย
ที่เคยเจอมาก่อน
ค่ะ
ก่อนเนาะที่เราเคยเจอผู้หญิงมักเจอคุกคามทางออนไลน์ แล้วตอนนี้มันมีกฎหมายออกมาคุ้มครองพี่เชอร์รู้สึกยังไงบ้างที่แบบอ่ะเดี๋ยวนี้มีกฎหมายคุ้มครองแล้วนะแม้กระทั่งออนไลน์
อ๋อดีแล้วค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อใจเขาใจเราเรียกว่าการคอมเมนต์ก็คือมีคนอ่านนะถ้าแบบเขาอ่านก็จะเป็นอะไรที่เราอาจจะกระทบจิตใจกันได้ก็อยากให้ทุกคนคิดให้ดีก่อนคอมเมนต์มันคือการส่งสารถึงคนคนหนึ่งจริงๆแล้วก็ดีใจที่อย่างน้อยตอนนี้ก็มีเอ่อมีความก้าวหน้ามากขึ้นแล้วก็มีความสบายใจให้คนที่อาจจะเป็นคนถูก
เออ อืม
คอมเมนต์ใส่เนี่ยได้มีอะไรที่สามารถตอบโต้กลับไปบ้าง
ค่ะ เออเอาจริงๆหลายคนบอกว่าเออถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นการไปคุกคามแบบอาจซึ่งหน้าโดยตรง แต่ว่ามันก็คือคำพูดที่แบบไม่ควรใช้ทางโลกโซเชียล
ใช่ก็จริงๆเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถ้าง่ายสุดก็คือลองนึกว่าคุณกล้าพูดขนาดนี้ต่อหน้าหรือเปล่าถ้าคุณไม่กล้าก็อย่าทำเลยจริง
เหมือนเป็นเกราะให้นักแสดงด้วยอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
เป็นก็ถือว่าเป็นแบบนั้นค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะเอออย่าเลยนะอะไรที่ล้ำเส้นเราก็มีสิ่งที่เราจะสามารถแบบพูดถึงคุณหรือว่าเข้าหาคุณหรือว่าเออแบบตักเตือนกันได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เชอยังเจออะไรอย่างนี้อยู่ไหมครับหรือแบบมีเข้าไปดูไหมพวกไดลงไดเรกอะไร
เออ
ก็เห็นอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเออตอนนี้ค่อนข้างจะเรียกว่ายุ่งกับการเรียน <laughs> หนูอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสกับมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ย เออ ตอนที่เราเป็นไอดอลทางบริษัทหรือทางค่ายเป็นคนจัดการแต่ตอนเนี้ยเราไม่ไม่ได้เป็นไอดอลแล้วเรามาเป็นแบบนักแสดงเต็มตัวหรืออยู่ในวงการเต็มตัวอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการจัดการในแบบพวกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดจาไม่ดีกับเรายังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าหนูก็มีทีมที่คอยแบบเออระบายใส่กันบ้างว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบเอออยากให้เราพัฒนาอยากให้เราเห็นว่าแบบเออมันมีทางอื่นนะมันมีช่องทางอีกมีวิธีที่หลากหลายกว่านี้นะก็อาจจะเป็นอะไรที่ควรจะเก็บมาใช้ปรับปรุงแต่ถ้าอะไรที่มันแบบเอ้ยแค่บ่นหรือว่าแค่อยากจะแบบทำร้ายการทางคำพูดอะไรเงี้ยเราก็ข้ามมันไปดีกว่า
แต่ถ้าเกิดถ้อยคำไม่สุภาพแล้วมันลามปามไปถึงแบบทางครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดจะฟ้องเหมือนคนอื่นไหมครับแบบดำเนินการแบบคนอื่นปะ
อันนั้นก็ไม่น่ารักอยู่แล้วค่ะ ก็มีค่ะมีมีความคิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเราพูดคุยกันได้ก็คงจะดีกว่าและอย่าทำจะดีกว่าค่ะ
เออเออ
แล้วแรกมีใครมาพูดจาไม่ดีใส่เราหรือมีมาขอโทษหรือไดเรกมาส่วนตัวไหมเหมือนว่าเขาแบบสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอน
ก็เคยมีเหมือนกันนะคะมาบอกในงานจับมือด้วยซ้ำค่ะในบางครั้งว่าเอ้ยพี่เคยมองเราผิดไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณที่วันหนึ่งเขาก็เออรู้สึกดีกับเรากลับมาหรือว่าเขามองเห็นอะไรบางอย่างเราก็คงพิสูจน์อะไรบางอย่างกลับไปให้เขาจนเห็นได้จริงๆก็ดีใจที่ที่ที่มีคนแบบนั้นอยู่เหมือนกันค่ะ
เออ
ก็
ก็ชื่นชม
แต่
ก็ถือเป็นเรื่องที่ที่เขา
อะไรนะเออขอโทษ
ไม่เอาจะจบแล้วโอเคก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่แบบบ้านเรามีกฎหมายแบบนี้
นะคะ
เออ
เกิดขึ้นมา
เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับชีวิตเราคือกลับมาในวงการเต็มตัวแล้วยังครับ
ยังค่ะ
อ้าว
อ้าว
หนูยังเรียนอยู่นะคะหนู
ยังเรียน
จบเทอมแรกไงเทอมแรกเออเทอมแรกเป็นไงบ้าง
กลับมาจากญี่ปุ่น อันนี้หนูยังอยู่อีกครึ่งทางค่ะทุกคน
อ้าวเหรออันนี้คืออันนี้คุณได้ครึ่งทาง
อีกกี่อีกกี่ปี
อีกประมาณ สามสี่ เดือนค่ะก็จะเรียน หลักๆจบหนูยังมีเรียนอยู่ค่ะทุกคน
เออเออ
ใช่
แต่ว่าเดือนนี้
ก็คือยังบินบินไปไปมามา
หนูบินทุกเดือนเลยค่ะตอนนี้
หกรอบต่อเดือน
ไม่ไม่ถึงหกอาทิตย์ติดตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็แค่ประมาณสองสามรอบต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โห
เซอร์แต่ว่าเดือนนี้เดือนนี้ก็คือมันมีการโปรโมทหนังด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็จะ
มีเพื่อน
ใช่ค่ะ
อยู่เป็นหลักเลยไหม
ก็อยู่แค่ประมาณวีคกว่าๆเองค่ะ
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็เอ่อบินไปบินกลับเพราะว่ายังเรียน
เลิศ
full time อยู่ค่ะ
ก็ยังอาริกาโตโกไซมัสอยู่
อาริกาโตโกไซมัส
แสดงว่าชินแล้วใช่ไหม
ค่อนข้างจะปรับตัวได้แล้วแต่ว่าเราก็พร้อมรับทุกอย่างนะคะเราก็จะ
เออ ใช่ถ้าเป็นพนักงานได้เป็นไปแล้ว
แต่ใดๆคือผลการเรียนมันดีมากเทอมแรกที่บอกที่เคยสัมภาษณ์ไปเออ
ค่อนข้างได้ A อยู่บ้างหรือว่ามีแบบเออก็มีแบบลดหลั่นลงมาบ้างเออแต่ว่าก็ถือว่าจัดการได้แต่เทอมนี้หนูก็คือทำใจแล้วว่าปล่อยนะลูก
จริงเหรอ
ใช่บอกเองว่าปล่อยนะ
เออ
ปล่อยนี่คือปล่อย
เพราะว่า
ไปสัมภาษณ์ไปเดี่ยว
เท่าไหร่
ปล่อยสักสี่อะไรอ
exclusive
โอ้โห
ย่างเงี้ยเออยังพออยู่ในเกณฑ์รับได้แต่ว่าคือต้องรักษาสุขภาพตัวเองไว้ก่อน
อ๋อ
แต่พอมันปล่อยแล้วมันมันรู้สึกไงเพราะว่าเราทำมา
งานเยอะจริงๆค่ะ
บาร์
อ๋อเพราะว่าเอ่อ เอ็ม บี เอ ไม่น่าจะได้ใช้เกรดค่ะ
อ๋อ
หนูไปเพื่อไปเรียนรู้มากกว่าเป็นหลักด้วยแล้วก็เลยแบบเอออยากกดดันตัวเองเพราะว่าเราก็รู้ว่าเราทำงานหนักจริงๆอะไรเงี้ยเดินทางหนักมาก
ครึ่งครึ่งครึ่งทางของเชอนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ว่าสามารถคือตัวตัวเครดิตหนูอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่เครดิตแล้วหนูตอนนี้กะจะเรียนที่ห้าสิบห้าเครดิตอ่ะ
เออ
เออก็อีกสัก
มันต้องมีทรงมีสอบอะไรอย่างนี้ทันทุกอย่างอะไรอย่างนี้
เป็นทำ report ค่ะใช่อืมก็เป็นการไปเปิดโลกไปเอาข้อมูลใหม่ๆไปเจอเพื่อนๆในวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาก็เป็นอาจารย์เชอร์สิคะ
ว้ายมีคนสนใจเหรอ
<laughs> ว้ายเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะก็ก็มีโอกาสก็มีโอกาส
เออ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะเชอ
ค่ะ